ก็สวัสดีคนนะครับผมวันนี้ผมช่องของDooD_GAME กับเกม Roblox กันอีกแล้วนะฮะ กับ map ที่มีชื่อว่า Basketball Zero นะฮะ โอ้โห แหมบอกเลยว่า map นี้เนี่ยอัปเดตไปไกลมากจนผมตามอะไรไม่ทันแล้วนะฮะ แบบว่าอยากกลับมาเล่นอีกนะผมแบบค่อนข้างคิดถึงแบบการชูสามแต้มอะไรเงี้ยครับผมอยากจะแบบชูโชโชโชเลยอะครับอะไรเงี้ยครับ แบบว่า ก็ไม่รู้นะตอนนี้อัปเดตไปไกลแค่ไหน ซึ่ง ผมก็ใส่โค้ดไปแล้วแล้วก็สุ่มไปก็ได้เป็นสไตล์ใจแอนนะฮะ ผมอยากจะสุ่มอีก ผมอยากได้สไตล์มิโนริมะนะไป ขอสุ่มหน่อยดิ มาได้แล้ว เรียบร้อย เจอหน่อยน้องชูสามแต้มอ่ะ พี่นี่ระดับตำนานเลยนะ อ้อ เฮ้ยอย่ามาได้เล่นเลยใจเย็นพี่ เดี๋ยว อะไรวะเนี่ย มาตามกี้ไปนับนะ อุ้ยสนามโคตรสวยอะอะไรอะโรงยิมเหรอเชเคโคตรเท่โคตรตึงฮะ มาไอ้น้องฉันจัดการเอง ทำมันส่งกันนะฮะโอ้สุดยอดเลยฮะเฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยทำอะไรอะ ทำอะไรพี่ มันจับแช่แข็งเฉยเลยคืออะไรครับเนี่ย ไม่ได้ละต่อให้ผมปิงเยอะผมก็ไม่ยอมแพ้นะฮะบอกเลย จังหวะนี้เนี่ย เพื่อนฉัน โอ้โห โอ้โหสไตล์ อะไรกัน โอ้โห สไตล์อะไรอีกอะ สไตล์ดิโอแบรนโด โอ้โห
5 minutes later.
โอ้โห สไตล์อะไรครับเนี่ย โอ้สตันมือ โอ้โห สไตล์อะไรเนี่ยโอ้โห ปัญญาอ่อนจริงๆสไตล์ขี้โกงมากเลยอ่ะ นี่แหละเกมโคตรกระจอกอะ สไตล์อะไรวะเนี่ยเราจะ stun ทุกคนได้ทำไมโอ้โหเกินไปอันนี้จริงๆนะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องDooD_GAME นะครับกับ map Basketball Zero นะผมบอกเลยว่าผมจะไม่กลับมาเล่นแล้วแบบแม่งกากเกินไปนะฮะ บ๊ายบายครับผม ตูม